ใช่น้องหญิงที่สั่งครีมกับพี่ไว้ไหมคะ
ใช่ค่ะ
นี่ครีมค่ะ
ขอบคุณค่ะ ครีมพี่ใช้ดีจริงๆใช่ไหมอ่ะ พอดีช่วงเนี้ยหน้าหนูพังมากเลยอ่ะ
ค่ะใช้ดีค่ะตัวนี้ใช้ดีแน่นอนเลย จากที่หน้าพังนะคะ ก็จะกลายมาเป็นหน้าปังแน่นอนแล้วก็เนี่ยค่ะ พี่ก็ใช้เองด้วยจากที่เคยเป็นสิวมากเลยตอนนี้ก็เบาแล้วค่ะ
แล้วมันมีออยไหมอะคะ
มีค่ะสามารถเอาไปตรวจสอบได้เลยข้างกระปุก
โอเค
ดูก่อนได้
อันนี้ค่ะเงินค่าครีม แล้วเอาไว้เดี๋ยวหน้าดีขึ้นแล้วรอบหน้าหนูจะมาอุดหนุนใหม่นะคะ
ได้เลยค่ะ
หน้าพี่เป็นไรเหรอคะ
อ๋อเปล่าค่ะ
ขอบคุณนะคะพี่
ขอบคุณค่ะ ฮัลโหลพี่หยก
ฮัลโหลค่ะ สวัสดีค่ะ
คือครีมพี่ขายดีมากเลยค่ะ แล้วรถเมย์ก็ใช้เองด้วย รู้สึกว่าหน้าใสขึ้นมามากเลยค่ะ แล้วก็อยากจะสั่งของเพิ่มค่ะ แล้วตอนนี้มีของไหมคะ
อ่ามีค่ะ เอาเท่าไหร่ดีคะ
เอาเป็นหนึ่งร้อยกระปุกแล้วกันค่ะ
แล้วกระปุกอ่ายอดเก้าหมื่นเก้านะคะ
โอเคค่ะ ยังไงเดี๋ยวแจ้งสลิปไปนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ เฮ้ยเจเจ เอายอดไปส่งดิร้อยกระปุกนะ แพ็คเลย
ครับผม เจ้มีของแพ็คอยู่แล้วครับ
เออ
ไปแล้วเจ้
เออ ไปเถอะ เร็วนะ ลูกค้ารอ แล้วข้อความที่เข้ามันยอดของคนอื่นเหรอวะ ไอ้เชี่ยแม่งบล็อก
ขอโทษค่ะ ไม่มีสัญญาณ
ไม่ติดวะ
ฮัลโหลว่าไงครับเจ๊
เออเจ ของที่ส่งไปเมื่อวานเราทำเรื่องขอคืนขอคืนได้ป่าวะ
โอ้ยไม่ได้แล้วอะเจ๊ข้ามวันแล้วอะวันนี้ของก็ส่งถึงลูกค้าแล้วมั้ง
เออเนี่ยลูกค้ามันโกงอ่ะ
มีอะไรป่ะครับเจ๊
มันโกง เจทักแชทไปนะเว้ย โทรหามันติดต่อมันไม่ได้ทางเลยทำไงดีเนี่ย
อ้าวสวยแล้วไหมล่ะงั้นเจ๊ไม่ลองไปหาตามที่อยู่ที่ส่งของครับ
เออว่ะเออโอเคโอเคโอเคแค่นี้แหละ
มาหาใครครับ
บ้านนี้มีคนชื่อรถเมล์ป่ะคะ
ชื่อรถเมย์ ไม่มีนะครับ บ้านนี้ไม่มีคนชื่อรถเมย์
ฮัลโหล
หรอ ทำอะไรอยู่วะ
เออ
ว่างคุยป่ะมีเรื่องจะปรึกษาวะ
ว่างว่างว่างเป็นไรปะเนี่ย เสียงดูแบบไม่ดีเลยอ่ะ
โดนลูกลูกค้าแม่งโกงค่าครีม
อ้าว ตายละไม่ไปทวงมันอ่ะ
ทวงแล้วมันบล็อกเฟซ โทรหาก็ไม่ติดนี่ก็มาอยู่หน้าบ้านมันเนี่ย แต่แบบไม่มีคนรู้จักมันเลยวะทำไงดีวะ
อ้าว
เกือบแสนอะ
โหยเยอะอยู่นะ มึงก็ไปแจ้งความดิ ฮัลโหล โยก
กูแจ้งความไม่ได้วะคือครีมกูแม่งเถื่อน โกงเขาเหมือนกันแหละ
จากสถิติการจับกุมคดีเครื่องสำอางเถื่อนทางอินเทอร์เน็ตมีแนวโน้มเพิ่มมากขึ้น โดยมีเน็ตไอดอลเป็นสื่อกลางในการจำหน่ายสินค้า ซึ่งผลิตภัณฑ์ไม่มีใบอนุญาตและมีสารปนเปื้อนที่เป็นอันตรายต่อร่างกาย ดังนั้นอย่าหลงเชื่อเครื่องสำอางในอินเทอร์เน็ต เพราะคุณอาจจะเสร็จเป็นเหยื่อของคนโกง